สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูแสงอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยชุมชนของเราสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเราไปเข้าในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ในเพลงชุมชนแสนสุขไปรับชมได้แล้วค่ะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล ชุมชนของเราน่าอยู่ หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล
ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อชุมชนนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้ชุมชนร่มรื่นนะคะ ต่อไปค่ะ ช่วยเก็บกวาดใบไม้สิ่งของที่ทิ้งแล้วและทิ้งขยะให้ลงถัง ต่อไปนะคะ มีจิตสาธารณะช่วยเหลือชุมชนให้น่าอยู่นะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคำที่หนึ่ง welcome แปลว่ายินดีต้อนรับคำที่สองต่อไปแปล you แปลว่าเธอ ต่อไป I แปลว่าฉัน แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ